แอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต อัปเดตฟีเจอร์สำหรับคุณและคนในครอบครัว สู่ฟีเจอร์กรมธรรม์คนในครอบครัว เพื่อการดูแลกรมธรรม์ของคนในครอบครัว สะดวก ง่าย และปลอดภัย เริ่มต้นการใช้งานที่เมนู กรมธรรม์คนในครอบครัว และกดเพิ่มกรมธรรม์ ง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกข้อมูลผู้เอาประกันภัย และกรมธรรม์ที่ต้องการเข้าถึง อัปโหลดเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์ เลือกช่องทางส่งคำร้องไปยังแอปพลิเคชันของผู้เอาประกันภัย และกดยืนยันข้อมูล ขั้นตอนที่ สอง คนในครอบครัวยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลกรมธรรม์ ไปที่ประวัติคำร้องขอ ดูคำร้องขอที่ส่งมา และยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลกรมธรรม์ ขั้นตอนที่ สาม บริษัทตรวจสอบเอกสาร พิสูจน์ความสัมพันธ์ สามถึงห้า วันทำการ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถดูกรมธรรม์และชำระเบี้ยประกันกรมธรรม์ของคนในครอบครัว ผ่านแอปพลิเคชันของตนเองได้ทันที อัปเดตประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้